วันนี้น้องฝันแฟมิลี่ก็พาเพื่อนๆมาที่วัดไร่ขิงและมาเก็บบรรยากาศสองฟากข้างที่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นแม่น้ำแล้วก็เดี๋ยวฝันก็พาเพื่อนๆนะคะ ชมด้วยกันณที่ วัดไร่ขิงอีกฟากฝั่งหนึ่งมาเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆความสวยงามและแม่น้ำนะคะ มาชมกับฝันนะนะคะ ฝันจะพาชมไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เข้ามาดูคลิปน้องฝันแล้วนะคะ เข้ามาดูคลิปน้องฝันแล้วอย่าลืมบอกต่อๆนะ วันนี้น้องฝันแฟมิลี่พามาเที่ยววัดไร่ขิง และมาชมสายน้ำบรรยากาศไปชมกับฝันด้วยกันนะ ดูความสวยงาม ของอีกฟากฝั่งหนึ่งของวัดไร่ขิงนะคะ มาดูด้วยกัน สวัสดีนะคะ วันนี้น้องฝันแฟมิลี่ก็พาเพื่อนๆมาชมวัดไร่ขิงนะคะ อีกฟากฝั่งหนึ่ง ของฟากอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำที่ว่าอยู่ตรงข้ามของวัดวัดไร่ขิงนะคะ จะมีเรือเรือลากกำลังเข้ามานะคะ เรือลากจูงสินค้ากำลังแล่นเข้ามา ฝันให้ดูความสวยงามของวัดแม่แม่น้ำท่าจีนนะคะที่นี่ แล้วก็ดูชมวัดไร่ขิงด้วยนะคะ และมาดูเรือบรรทุกสินค้าที่ลากลากส่งสินค้าเข้ามานะคะ ที่แล่นมาเข้ามาฝันให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ที่นี่วันนี้ฝันพาเพื่อนๆมาข้างนอกเพราะฝันมาทำธุระฝันก็เลยเก็บบรรยากาศที่เรือลากจูงสินค้าที่แม่น้ำท่าจีนแถวๆวัดไร่ขิงนะคะ นานๆสักทีนะคะที่เราจะได้เห็นเรือลากจูงสินค้า ที่ลากมาเป็นเรือเป็นช่วงยาวๆกันมาเลยนะคะ แม่น้ำนี้ก็มีความประโยชน์และมากมายนะคะ ที่ทุกคนได้ได้ใช้สอยและขนส่งสินค้ากัน และมีสะพานที่เชื่อมเป็นสะพานมงคลราชชานิกูลนะคะ ของที่ว่าอยู่ติดอาข้ามไประหว่าง วัดไร่ขิง ฝันให้มาดูความสวยงามและบรรยากาศท้องทุ่งนะคะณวัดไร่ขิงณตอนนี้ ที่มีเรือลากจูงสินค้าแล้วก็ได้ลากจูงเข้ามา จะมีเรือลำหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าฝันค่ะตรงด้านหน้านะคะ ที่กำลังลากจูงสินค้าไป และกำลังมีคุณตานะคะ ที่กำลังพายเรืออีกลำหนึ่งนะคะ ที่ว่าแจวเรือมาส่งผู้คนที่นี่ ฝันมาเก็บบรรยากาศนะคะ บรรยากาศหน้าท้องน้ำ สายน้ำแม่ แม่น้ำท่าจีนนี่นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็มาชมบรรยากาศนี้ด้วย ยากนะคะที่ใครจะได้ออกข้างนอกได้ เพราะหนึ่งวันก็ต้องดูแลตัวเองเต็มที่ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศภาพวัดไร่ขิงด้านนอกให้เพื่อนๆได้ดู เงียบมากเลย ตอนนี้มันจะมันจะแพที่ว่าคนเคยเดินขายของ ตอนนี้ไม่มีเลย มีฝันยืนอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้ อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ เสียดายนะคะ ถ้าประเทศไทยเราไม่มีโรควิบวับตัวนี้นะ ประเทศไทยเราเป็นที่เมืองที่สวยงามมาก และมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย มีวัดต่างๆ วัดไร่ขิง วัดดอนหวาย แล้วก็วัดการ้องแถวๆนี้หลายๆที่เลย ที่ฝันบอกว่าเสียดายจริงๆนะคะ ถ้าประเทศไทยเราหมดโรควิบวับตัวนี้นะ ฝันว่าประเทศไทยคงรุ่งเรืองมาก และมีและมีอู่ข้าวอู่น้ำ มีน้ำท่าไม่เคยขาดนะคะ บริบูรณ์สมสมบูรณ์มากมาย ไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างประเทศก็อยากมาเที่ยวที่เมืองไทยของเรานี้นะคะ ฝันจึงบอกว่าเสียดายจริงๆ ก็ดูแลตัวตัวให้เต็มที่นะคะ ยังไงฝันก็ฝากคลิปของน้องฝันแฟมิลี่ที่มาเที่ยวบรรยากาศเก็บบรรยากาศที่วัดไร่ขิงให้เพื่อนๆได้ดู และก็เก็บความสวยงามที่เรือลากจูงอันนี้ด้วยนะคะ มาชมสายน้ำกระท้องน้ำแล้วก็เรือรากจูงแล้วก็อีกฟากฝั่งหนึ่งก็คือวัดไร่ขิง ที่ฝันมาเก็บบรรยากาศอีกฟากหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ดู เพราะว่าไม่ได้ได้มาชมความสวยงามกันว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งจะสวยงามไปแค่ไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหมดโควิดโควิดโรควิบวับตัวนี้ฝันอยากแนะนำให้เพื่อนๆมาวัดไร่ขิงกันนะคะ เห็นศาลากระทบเมฆหมอกข้างบนหลังคาและมีความสวยงามและมีเรือรากจูงแล่นผ่านไปต่อหน้าต่อตาฝันบอกว่าบรรยากาศแบบนี้สดชื่นมากเลยนะคะ ฝันอยากให้เพื่อนๆทุกคนมาดูชมคลิปของน้องฝันอันนี้แล้วก็คุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับฝันเลยว่าประเทศไทยนี่น่าอยู่มากและมีสายน้ำที่ตรงข้ามกับวัดและมีเรือลากจูงและมีลมกระทบเข้าตัวเราฝันบอกว่าบรรยากาศที่ฝันยืนณตอนนี้นะรับรองเลยว่าสดชื่นมาก สดชื่นจริงๆเมื่อสายลมที่พัดกับตัวเรานะคะ เราจะมีนกต้นนกตัวน้อยๆที่ว่าเข้ามาบินด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูคลิปน้องฝันแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝันด้วยค่ะ น้องฝันแฟมิลี่จะมีภาพและเก็บบรรยากาศที่ฝันไปท่องเที่ยวแต่ละที่แต่ละที่มาฝากเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เข้ามาหาคลิปน้องเข้ามาดูคลิปน้องฝันแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดถูกใจให้น้องฝันแฟมิลี่ด้วยค่ะ น้องฝันจะแฟมิลี่จะเก็บภาพบรรยากาศณวัดต่างๆ ที่ว่ามีความสวยงามและอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่มาชมคลิปน้องฝันแฟมิลี่นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องฝันด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ